Diddy เนี่ยเขาได้ทำ Freak Off เนี่ยไม่ให้เวลาพักฟื้นเลย ให้มีกิจกรรมตลอดเวลาเหมือนกับว่านัดคนมาทำ
หือ
Freak Off เนี่ยนะมีการดื่มเหล้าด้วยยาเสพติดด้วย Diddy เนี่ยเขาได้ถ่ายทำหนังโป๊แล้วกัน ซึ่ง Diddy เนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้จัดการกำกับ และก็มีส่วนร่วมเวลามีอะไรกันด้วย
เล่นด้วย
อ่ะเข้าไปเล่นด้วยนะครับกำกับเองแล้วก็เล่นเองประมาณนี้ ตามคำฟ้องเนี่ยเขาบอกว่า Diddy เนี่ยจะชักจูงผู้หญิงนะครับแล้วก็คนทำงานทางเพศชายเขาใช้คำนี้คนทำงานด้านเพศที่เป็นผู้ชายมาร่วมมีอะไรกัน โดยที่จะใช้ยาเสพติดประกอบด้วยอัยการอ้างว่าผู้เสียหายเนี่ยถูกให้สารเป็นเวลาหลายวัน สารนี้น่าจะเป็นสารเสพติดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพื่อทำให้คนที่มาแสดงเนี่ยเชื่อฟังแล้วก็ยอมปฏิบัติตาม
อืม
Diddy เนี่ยได้กระทำการล่วงละเมิดทางเพศอารมณ์ วาจา แล้วก็บังคับให้พวกเขาเนี่ยมีอะไรกัน
ชายชายหรือชายหญิง
คือมันมีทั้งผู้หญิงผู้ชายและ Diddy ก็เข้าไปร่วมด้วยประมาณอย่างนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ทีนี้คำให้การของแคสซี่ที่เกี่ยวกับ Freak Off เนี่ยเหมือนกับว่าแคสซี่เองเนี่ยก็บอกกับคณะลูกขุนว่าเวลามีสัมพันธ์กับผู้ชายที่เรียกว่า Freak Off เนี่ยมันเป็นเหมือนงานงานหนึ่งคำว่า Freak Off นี่เหมือนเป็นแบบจัดฉากอะจัดฉากเพื่อที่จะให้มีเพศสัมพันธ์ แล้วก็เหมือนกับว่าอัดคลิปวิดีโอด้วยนะครับ
อืม
แคสซี่เนี่ยถูกทำลายร่างกายนะครับแล้วก็ด้านจิตใจมาตลอดถึง สิบ ปีด้วยกันนะ Freak Off เนี่ยมันเหมือนกับการที่ไม่ให้เวลาพักฟื้นเลย ให้มีกิจกรรมตลอดเวลาเหมือนกับว่านัดคนมาเพื่อจะทำสิ่งสิ่งนี้เหมือนมาเอากันอะเรื่อง
หือ เรื่อยๆเรื่อยๆ
Diddy เนี่ยตลอดเวลาไม่ได้มีการพักฟื้นนะครับก็มีการอดหลับอดนอนนะครับเนื่องจากในการทำ
โอ้
Freak Off เนี่ยนะมีการดื่มเหล้าด้วยยาเสพติดด้วย
ใช่ไอ้ baby oil ด้วยไหมคะ
อันนี้บอกตรงนะ ไม่มั่นใจว่า Baby Oil เนี่ยมีไว้ทำไมหลายแกลลอนเพราะคือนึกภาพไม่ออกจริงว่าว่า
อืม
Baby Oil นี้ใช้ทำอะไร ใช้ผสมกับยาเสพติดหรือเปล่า หรือใช้เป็นของเหลวที่ใช้หล่อลื่นหรือเปล่านึกออกไหม
ใช่เพราะในในข่าวค่ะที่ที่เขาไปไปเหมือนแบบบุกจับไปตรวจอะไรเงี้ยไปเจอ
อืม
baby oil เยอะมากก็เลยใช่เหตุผลนี้หรือเปล่าที่เอามาถ่าย
บางรายงานก็บอกว่าเอามาใช้กับสารเสพติดที่เอาไว้ป้ายตัว คิดอีกแง่หนึ่งก็อาจจะใช้สำหรับหล่อลื่นหรือเปล่า แต่ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วหล่อลื่นไม่จำเป็นต้องใช้ oil นะเออมันเยอะเกินไป
อืม มันเยอะมากนะอาจารย์ อืม
รู้แล้วอย่าอยู่ไว้คนเดียว วันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายนนี้นะครับ บ่ายโมงถึง สี่โมงเย็นพบกับงานอีเวนต์เรียนต่อต่างประเทศกับ Joy Master ค่าเรียนตลอดหลักสูตรเพียงแค่
หกแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ
ที่สำคัญครับ ไม่ใช้ ไอ เอล ที เอส กับ Joy Master ได้วุฒิปโทต่างประเทศ ภายในงานนะครับ พบกับ Alumni และตัวแทนมหาวิทยาลัยที่จะมาให้ข้อมูลเชิงลึกไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วพบกันนะครับที่
ตึก อาร์ เอช ยู ชั้น สิบห้า นะครับ สุขุมวิท สามสิบเอ็ด แล้วเจอกันนะจ๊ะ มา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 
เจอกันครับ
เล่าหน่อยพี่อยากฟัง